แม้หลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ในระหว่างพุทธศาสนายุกาล คือช่วงเวลาที่พระพุทธศาสนายังคงสืบทอดอยู่นั้น ก็มีพระอนุพุทธเจ้า หรือก็คือพระอรหันต์ที่ทรงสภาวะเหนือทิพย์ มีเมตตามิมีประมาณ มาโปรดพุทธศาสนิกชนและชาวโลกอยู่เป็นระยะระยะตามถิ่นฐานต่างๆ ในลักษณะการอันมหัศจรรย์แบบต่างๆนานา สุดจะสรรหาถ้อยความสัญลักษณ์อันใดมาอธิบายได้ เช่น ลูกหลานเอ๋ย วันนี้หลวงปู่จะเล่าเรื่องพระพรหมมุนีวัดปากน้ำ ลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อกว่าสามร้อยปีมาแล้ว เพื่อให้ลูกหลานทั้งหลายได้ฟังเพื่อจำเริญในทางศรัทธาปสาทะ จะนำไปอ้างอิงตามวิชาการวิสัยโลกนั้นมิควร พระพรหมมุนีท่านนี้เมื่อบำเพ็ญพรตภาวนาและธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ พร้อมทั้งศึกษาวิชาในดงยาวนานพอสมควรแล้ว ท่านก็ได้มาอยู่จำพรรษาที่วัดปากน้ำประสบ วัดอันเป็นแหล่งสงบสัปปายะ แต่ก็เป็นชัยภูมิอันเรือนแพที่มาติดต่อค้าขายทั้งจากภายในและนอกอาณาจักรมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ ทำให้พระพรหมมุนีท่านนี้รับรู้ติดต่อสื่อสารอยู่กับคนทุกหมู่เหล่า ทั้งชาวสยามและต่างชาติ ทำให้ท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ท่านยังได้เป็นอาจารย์สั่งสอนศิลปวิทยาให้สมเด็จพระนารายณ์และพระเพทราชามาตั้งแต่ทั้งสองพระองค์อย่างเล็กประกอบกับมารดาพระเพทราชาทำหน้าที่เป็นแม่นมให้สมเด็จพระนารายณ์ด้วย จึงทำให้ทั้งสองพระองค์รักผูกพันและสัตย์ซื่อต่อกันและกันอย่างดียิ่ง ส่งผลให้ราชอาณาจักรและพระพุทธศาสนามีความมั่งคั่งมั่นคงอย่างยิ่งในยุคที่สมเด็จพระนารายณ์เป็นกษัตริย์อยู่ พระพรหมมุนีท่านเป็นที่เคารพสักการะของบุคคลทุกหมู่เหล่าทุกชนชั้นท่านมีลักษณะพิเศษอันต้องด้วยมงคล คือมีหูยานถึงบ่า มีวาจาฉะฉานตรงไปตรงมา พูดโดยใช้สรรพนามแทนตัวท่านเองว่ากู อีกฝ่ายว่ามึง ไม่เว้นแม้แต่กับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ท่านก็ว่ามึงทั้งสิ้น ในช่วงก่อนอาณาจักรที่จะมีความมั่นคงก็ย่อมมีความอ่อนแอเป็นธรรมดาด้วยอำนาจเป็นสิ่งที่ทำให้ปุถุชนหลงไหลมีการแย่งชิงราชสมบัติกันระหว่างสมเด็จพระนารายณ์กับหลานคือพระศรีสิงห์หรือพระศรีสินถึงขนาดสู้รบผลัดกันแพ้ชนะ ในที่สุดพระศรีสินพ่ายแพ้ราบคาบต้องถูกประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร พระพรหมมุนีท่านได้มาขอบิณฑบาตไว้ว่าอย่าเลยจักเป็นบาปมหันต์ให้เว้นเสีย พระนารายณ์ท่านก็ยกให้ตามคำขอมิฉะนั้นก็คงเป็นบาปเวรให้เกิดการแก้แค้นกันไม่หยุดหย่อนความสงบสันติสุขก็จะไม่มี แต่สมเด็จพระนารายณ์ก็เสียพระทัยว่าพระศรีศีลเป็นหลานที่พระองค์รักมากพระองค์เลี้ยงกล่อมเกลี้ยงมาเองโดยแท้กลับมาทรยศพระองค์เสียได้จึงตรัสสั่งให้พระสนมที่ทรงครรภ์ทุกพระองค์ไปทำแท้งเสียให้หมดเพราะขืนมีโอรสเมื่อโตขึ้นก็คงมาแย่งชิงราชสมบัติกับพระบิดาส่งยกเว้นให้แต่พระมเหสีเท่านั้นที่ไม่ต้องทำแท้งแต่ก็หามีพระมเหสีองค์ใดทรงครรภ์กับสมเด็จพระนารายณ์เลยแม้สักองค์เดียวทำให้ต่อไปพระองค์จะไม่มีพระโอรสสืบราชสมบัติ ด้วยเมตตาต่อพระเจ้าแผ่นดินและท่านมีอนาคตังสยานมุ่งมองไปถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในอนาคต พระพรหมมุนีท่านจึงเดินทางมาเข้าเฝ้าทูลให้พระนารายณ์งดเว้นเรื่องให้พระสนมทำแท้งเสียเพราะถือเป็นบาปหนักมาหลายรายแล้ว เนื่องจากที่ตรัสสั่งทำแท้งไปแล้วนั้นล้วนเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพระองค์เองทั้งสิ้น ผลจากการเข้าเฝ้าของพระพรหมมุนีครั้งนี้ทำให้พระนารายณ์ต้องให้พระสนมของพระองค์รายหนึ่งซึ่งกำลังมีครรภ์ให้ไปอยู่ในความดูแลของพระเพทราชาอย่างลับๆแล้วต่อมาพระสนมรายนี้ก็ได้ประสูติพระราชโอรสลับของพระนารายณ์ที่วัดโพประทับช้างเมืองพิจิตรในระหว่างทางขบวนเสด็จของสมเด็จพระนารายณ์ไปนมัสการพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนั่นเอง พระโอรสองค์นี้ต่อมาได้ครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้าเสือถัดจากสมัยสมเด็จพระเพทราชา ในช่วงท้ายแห่งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในระหว่างพระองค์ประชวรก่อนสวรรคต บ้านเมืองกลับมาระส่ำระสายอีกครั้งครั้งนี้หนักหนาสาหัสเพราะบ้านเมืองอาจตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งตะวันตกกองกำลังต่างชาติตะวันตกเตรียมพร้อมยึดกรุงศรีอยุธยาแล้วพระพุทธศาสนาจะต้องสูญสิ้นไปเป็นแน่เพราะเห็นชัดตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วว่าชาวต่างชาติพยายามอย่างที่สุดหลายต่อหลายครั้งที่จะให้สมเด็จพระนารายณ์เปลี่ยนศาสนาและช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้พระพุทธศาสนาย่อมอยู่ในภาวะไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง พระพรหมมุนีแม้ท่านชราภาพมากแล้ว แต่ท่านก็ได้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้พระเพทราชาผู้เป็นศิษย์ได้ดำเนินการจัดการบ้านเมืองอย่างดีที่สุด ให้ราชอาณาจักรดำรงอยู่ ให้พระพุทธศาสนาสืบทอดต่อเนื่องไปตราบกาลนาน หลวงปู่สวงท่านคือภาคหนึ่งแห่งพระชานียะ หรือเรียกกันว่าหลวงปู่ขรัวขี้เถ้า หนึ่งในคณะสืบพระศาสนา ห้าพัน ปีของหลวงปู่เทพโลกอุดร ลักษณาการและบุญญาภินิหารของหลวงปู่สวง การไปมาอยู่อาศัยอย่างไร้ที่มาที่ไป สำแดงความเป็นอนัตตาให้ปรากฏในโลกสมมุติ กล่าวคือหามีใครรู้ว่าหลวงปู่สวงท่านเกิดที่ไหน อายุเท่าใด มีแต่บอกว่าตั้งแต่ตนเองเกิดมาก็พบเห็นท่านแล้ว แม้ตนเองแก่เฒ่าลงแล้วก็ยังพบว่ารูปร่างหน้าตาของหลวงปู่สวงท่านก็เป็นอย่างนี้ เสมือนกาลเวลาของโลกล่านี้มีผลกระทบน้อยมากต่อธาตุขันธ์ร่างกายท่าน หลายคนพบความอัศจรรย์ของท่าน เช่น ใครถวายของท่าน ท่านจะเอาไปเผาทั้งหมด เสมือนไม่ใยดีกับอะไรทั้งสิ้น เพื่อสอนความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง แม้กระทั่งบุญคุณความดีที่ตนกระทำต่อผู้อื่น บางคนมาหาท่านครั้งแรกก็เสียใจว่า ทำไมท่านทำลายศรัทธาของเราอย่างนี้ แต่ครั้นกลับถึงบ้านกลับพบมีของที่ถวายท่านไป อยู่ที่บ้านอย่างอัศจรรย์ หาคำอธิบายไม่ได้ ท่านเคยหุงข้าวให้ศิษย์กิน เพราะอยู่ในภาวะคับขันไปหาข้าวมาเพิ่มไม่ได้ หุงด้วยหม้อเล็กๆเก่าๆที่ท่านมีอยู่ มีศิษย์อยู่กับท่านตอนนั้นหลายคนมาก บางคนบอกว่าไม่น่าจะพอกินกันทุกคน ท่านก็ตักให้ทุกคนได้กินกัน ปรากฏว่าตักจนกระทั่งทุกคนกินอิ่มแล้ว ข้าวสวยก็ไม่หมดหม้อ และอัศจรรย์เรื่องเงินไม่มี หรือมีไม่พอ ในคราวที่ท่านเดินทางรอนแรมไปกับศิษย์เพื่อประกอบกิจโปรดสัตว์ แต่พอท่านล้วงลงไปในย่าม ก็มีเงินมาพอให้ศิษย์ไปชำระค่าใช้จ่ายได้ ประสบการณ์เยี่ยงนี้มีบ่อยมากจนนับครั้งมิถ้วน การแบ่งภาคไปประกอบกิจโปรดสัตว์เพื่อสื่อพระพุทธศาสนา ห้าพัน ปีของคณะหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมีอยู่ตลอดทุกขณะทุกกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นที่ปรากฏให้ประจักษ์ต่อชาวโลกหรือหาไม่ก็ตาม การที่ไม่ปรากฏก็อาจเพราะเหลือวิสัยแห่งอายตนะชาวโลกที่จะสัมผัสได้ ซึ่งจะว่าเป็นการปิดทองหลังพระอย่างสำนวนชาวโลกก็หามิได้ เพราะท่านมิต้องบำเพ็ญบุญบารมีเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายใดๆแล้ว ด้วยส่วนตัวของท่านนั้น ท่านสำเร็จกิจทุกประการแล้ว ท่านเพียงแต่มุ่งมั่นกระทำตามปณิธานที่ท่านตั้งไว้แต่แรกเริ่ม และตามหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมายจากองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายอดบูชาของท่าน เพื่อสืบทอดพุทธศาสนาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นามพระโคดม ไปจนถึงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นามพระศรีอริยเมตไตร